ไปน้ำปลาไปน้ำปลา
มันของ
มันไปน้ำปลา
สวยอยู่สวยอยู่
เดี๋ยวเลยพี่ชัย
พี่ชัยวานเลย
มีปิงปะมีปิงปะ
เอามาเลิกกันนี่แม่
บ่บ่ลึก
บ่เลิกเนาะ
ซ้ำนี่แหละ
มันคอ
พอดี
พี่ชัยผมวางให้มา
ป้าหัวแดงหรือป้า
โอ้
ป้า
พี่นาที
อย่านะพี่ที
ถือว่าให้ดู
ฮะ
บ่ฮอดยังมา
ปลา
ปาด
มนุดำน้ำแล้ว
พี่ชัยพี่ชัยมามาคว้างตรงนี้พี่ชัย
บ่แตก
เนี่ย
ลูกจิมมี่นี่
แหบ่แตก
บอลนาทีจะ
จะหวาน
วานเห
นี่ตรงสองเนี่ยครับเนี่ยไว้ตรงโนนสองเนี่ย
ถามจริงเคยบานไหม
จำท่าไม่ได้
จะหวานเอาตัวเองนะ
นี่นะครับ จากขับรถเอาผาดนะครับ มาจับแหนะครับ
จับแหก็หู
โทษครับมาโอ้
เพชรไอ้เขา
คลิปใหม่แล้ว
เอ้ยอย่างไรอย่างไรทำอะไรนะ
โอ้ย
แค่สองเนี่ยครับ
เพชรไอ้เขาเพชรไอ้เขา
ครับแล้วก็เอามือลูบตีนแหครึ่งนึง
โอ้ภาษาเอาเตรียมตีบเข่ามาเตรียมกีเลยนะ
ใช่นั่นแหละครับ
ขยันบ้านเสียบนุจะหน่อย
หนูได้ปะหนู
อย่างเงี้ยครับปล่อย
ดูได้ตัวดูพี่น้องดูพี่น้อง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
บอสอะไรก่อน
จับดีๆก่อนไม่ใช่เอารวบรวบทั้งสองแม่
นี่ไง
รวบ
ให้ไม่ได้สอบ
กลุ่มใจ
ตีนนะครับ
คลิปนี้ฝากถึงบอสยูนะครับ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากถึงบอสยู
ค่อยจะสอนให้ดูสอนสอนดู
ไม่ได้ว่าแล้ว
สอนจะสอนทำทำแบบนี้
ครับล่าสุดลุงพลพามาที่หนองน้ำแห่งหนึ่งนะครับที่วังเยี่ยม เดี๋ยวเรารอลุ้นกันว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะตามที่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แบบนี้นี่เอาเอานี่ก็ใส่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิป
นี่ของแท้มาแล้วลุงเสือเนี่ย
นี่
เยังไม่ลงน้ำค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
รอขามน้ำ
แล้วก็
ฟังพุ่นป่ะหนูหนูพ่อว่าอยู่ฟังพุ่นหลายมา
สวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั๊มซิ่งนะครับล่าสุดยังอยู่ที่หนองน้ำ
เพิ่นว่าร้อยคำไปยืนฟังพุ่นเหรอนี่
รอลุ้นกันว่าวันนี้จะได้กินปลาไหมนะครับ
ประตู
พี่พี่เอาขึ้นได้ไหนขึ้นขึ้นศอกด้านไหนเอาจับเอาด้านนี้จับดีด้านขวาจับ
โอ้นี่จับนี่
เออ
โอ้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 
มันเยอะเย้ยแล้วนุเยอะเย้ยแล้ว
เดี๋ยวมึงโดน
โอ้ปลาเยอะนะครับปลาเยอะ
ล่าสุดแหยังไม่ได้ลงน้ำ
เยอะแยะเลยจะได้ปลากี่ตัว
ไม่ได้ลงน้ำเลยนี่ก็จะ
ปลาขึ้นเยอะๆอยู่นะครับ
เอาเอามาใส่ตรงนี้
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ
จริงทหารนี่น่าจะทหารเนี่ยน่าจะหาปลาเก่งนะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
รุดไรวะ
เอาแล้ววันนี้
ไม่หลุดไม่หลุด
จะโชว์ฝีมือแล้ว
ว่างเลย
เอาพี่เดี๋ยวลอยลอยข้ามไปกับนุก่อน
บอสพี่จะโชว์แล้วเอาหนึ่งสอง
ว่างไปอะไรนะ
ใครจะไปเก็บให้เนาะ
ว่างว่างไปทำไมนู้น
ไปเจ้าไปทั้งพงไปแล้ว
โยนไปไกลเลย
ไอ้ช้อนตัวเลอะด้วยนะ
โยนไปตะไกลเลย
ไอ้ช้อนตัวเบลอดิ
โอ้ย
เดี๋ยวลุงพล
โอ้ น่าไอ้ช้อนไปลุง
น่าทำอะไร
พลยังขำนะครับ
สายตายาวไกลเป้าหมายอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาเรียกอะไร
อันนี้ทิ้งแหครับ
อันนี้ทิ้งแห
ลุงเสือแล้วไอ้ช้อนลุงเสือเร็วน้ำมีปลานะ
พี่ทิ้งแหทำไม
ไม่ได้ทิ้ง
ใช้หวานแห
เนี่ยก็ว่านไง
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
เนี่ยคอยว่านไง
ปลามันก็ตรงนั้นเนาะ
เสือเร็วไอ้ช้อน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 
ไม่มันค้างอยู่เนี่ยมันค้างไหมอ่ะ
ไอ้ช้อน
มันไม่ลงพี่
แกะมาครึ่งวันนะแกะ
เออลุงเสือไปเก็บมา
โอ้ไม่พ้นลุงเสือ
นี่ครับ
อืมเจ้าทินเจ้าทินเนี่ย
เจ้าที่ครับพี่อันนี้แห่นะครับ แห่หวังว่าลุงเสือคงจะไม่เพี้ยงทิ้งนะครับรับแล้วเครื่องครับ
เอางี้คิดว่าลุงลุงเสือจะเจอไหมแค่นั้นแหละ
ไหนหอยเออหอยจุ๊บ
ก้อยหอยก้อยหอย
หอยหอยนี่ต้องสาวมนเลยนะ
นี่ครับสองพ่อลูกครับพี่ครับนู่นเซียนนุครับเซียนนุกับอ่าเซียนลุงเสือครับ เรามาดูว่าวันนี้ได้กินปลาไหมครับ
จะเจอแหที่ผมหวานไปไหม
จะเจอแห่ให้ผมอ่ะอุ้ยหนามทิ่มเลย
โอ้
คุณนทีถ้าเกิดมันได้ปลานะโอ้โหเนาะ
อ้าวเดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้มัน
เดี๋ยวก็รู้เลย
อาจจะได้ก็ได้เพราะว่าปลามันชอบอยู่ในพุ่มไม้
มาดูผลงานผมครับพี่
ขาดนะช่างพงห้ามลงน้ำนะครับ
จากใครครับ
จากแม่มาต่อยครับ
เดี๋ยวมันฉีด
โอ้โห
เดี๋ยวมันสีนี่เนาะ
เลยนะ
มันดีขึ้นละ
คำสั่งเด็ดขาด
ลุงเสือเอาดีๆไอ้ช่อนอยู่
โอ้ห้อยผู้ใดมาเผาปลา
ยางมันบ่อนเนี่ยเนาะ
มีรอยคนมาเผาปลานะครับ น่าจะมีเยอะเนาะเนี่ย
นุ้ยมืออาชีพเว้ยนุ้ยแม่งสุดยอดเว้ย
บานุก็ไป
นุ้ยมืออาชีพ
นะฮะ
อนุกำลังจะลำนะครับ
ลำครับนี่ครับฮะฮะ
อะไร
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ไม่ได้ทิ้งวันแห
ทิมเฮอย่างบ่ได้วานเด้เพิ่นทิมเลยแม่
ลุงเสือถึงกับไม่งมนะครับ ไปเก็บ
ลุงเสือไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ ไม่คิดว่ามันจะมีปลามั้งเหรอ
ไม่ให้แก้มือเลยเหรอ
เอาไปไม่ให้เกียรติผมเลยนะ
ไม่ให้แก้มือ
โอ้ไม่ให้แก้มัดเลยโอ้
วัดรัดกันวัดรัดกัน
ครับเรามาดูว่าเราได้กินปลาไหมครับไอ้ตีครับ
มาด้วยกันลุงเสือ
เดี๋ยวเราไปซื้อปลาในตลาดกัน
โอ้ย
ไหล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 
เอาเลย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 
วานเลย
หนึ่งสองเอาอือนี
หวานบ่
ได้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 
เลยวอกันเลย
ได้อยู่ได้อยู่
นี่ต่อ
โอ้ยเจ๊ต่อ
อุ้ยบอนนี่ดอก
ระวังเด้อระวังเด้อ
ถ้าเป็นบ้านแถวบ้านเราเนาะมามาทุกวันนะแบบนี้
มาทุกวันเลยบ่
มานั่งดู มานั่งดูเหรอช่าง
ป่าช้าเยอะเหรออ๋อนึกว่าเป็นแบบนึกว่าป่าช้าอีกแล้ว
ยังวะ
เมื่อกี้มาเจอไฟเต็มเลยลงของห้วยนี่
ใส่ลงมาไหม
เย็นน่ะตอนเย็นแถวท่าน้ำอย่างเงี้ย
เออ
ท่าควายเนี่ย
เออนี่ใช่ไหม
ปลาปลาเยอะ ตอนเย็นมันก็จะขึ้นเขาท่า
ครับเรามาลุ้นครับเรามาลุ้น
หัวมึงไงนะ
แต่ผมไปผมไปนู่นลงไปห้วยโนดยิงยาวห้วยโนดไปบ้านห้วยหิน
บ่อบ่อลุงเสือตรงนั้นบ่ออยู่ตรงไหนที่เขาเอาเครื่องลง
ลุ้นกันว่าวันนี้เรา
นี่ไงเครื่องลงก็ตรงป้าแต่นั่งน่ะ
ฮะ
มีปลาบ่
ต้นมะม่วงมันแห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้วบ่
งมช่วยกัน
อู้นี่ไหมบอนอีกแล้วไหมนู่นู่อ๋อบอนอีกแล้ว
มันหนีไงมันหนีจากนู่นมาทางนี้ไงนี่ครับสองพ่อลูกครับกำลังโชว์ฝีมือครับ
ครับตอนนี้บ่าวนุกับลุงเสืออยู่
สองพ่อลูกครับพี่
ตอนอ่าข้ามไปฝั่งนู้นปาล์มจะบ้อนด้านนี้นะบ้อนคืออะไรนะบ้อนนี่บ้อนอีกแล้วนี่บ้อนคืออะไรอะไรบ้อนบ้อนอะไรบ้อนไปว่าอะไรบ้อน
ภาษาไทยอะไร
ปากขึ้น
โน่นโน่นมันหายใจมันหายเจอนะ
พี่พิรวันรู้จักว่าบอนนะ
นั่นนั่น
ไม่รู้
บ้อนอีกแล้วนะ
มันคืออะไร
มันขึ้นมาหายใจ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะ
ครับตรงนี้
มันลงไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ใหญ่หรอ
ครับ
เอ๊ะไอ้ชัยจะเตรียมตัวลงเหรอ
สักอย่างหนึ่งนะครับ
เอามองพี่
ครับ
ตะข่ายอะ
เนี่ยเอสทิก็มาครับ
ตะข่าย
เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเอสทิจะจับปลาได้กี่ตัววันนี้ แต่เขาบอกว่าในหนองนี้มีปิงด้วยนะครับแต่ว่ามันอยู่ข้างล่าง
เอ้า แอดซิดสวนคนสวนไหม
ปิงอยู่ข้างล่างตัวนู้นไม่ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ
มานั่งรีเนี่ย
ทำเป็น
ปิงหนูหนูหนูห้องเอาแน่เนี่ย
นี่ฮะบรรยากาศล่าสุด
แอดชิดไหม
ครับผมพวกเราก็มานี่แหละเยี่ยมชมธรรมชาตินะเที่ยวนา
ย่านปิง
ปิงไม่มีแล้วหนูลงสามรอบแล้ว
พี่น้องยูทูบเบอร์เราโกโกไลก็เหมือนจะไม่รอดนะครับเป็นยังไงไม่รู้รอดอยู่นะ.